สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาเชื่อมต่อ iPhone สิบห้า Pro Max เข้ากับจอมอนิเตอร์แบบพกพากันค่ะ พอ iPhone สิบห้า Pro Max ใช้พอร์ตแบบ Type C แล้วเนี่ย การเชื่อมต่อก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ใช้สายแค่เส้นเดียวเองค่ะ เผื่อใครที่ปกติดู Netflix ดู YouTube ใน iPhone นะคะ และอยากจะดูเป็นจอใหญ่ขึ้นแบบนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับจอพกพาที่ปอยใช้จะเป็นจอของ เอ็ม เอส ไอ อันนี้นะคะ ปอยเคยรีวิวไว้แล้วค่ะ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ ค่ะ ตัวจอจะเป็นพอร์ต Type C มีสองช่องแบบนี้นะคะ สำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยก็ใช้แค่สายเส้นเดียวแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสาย Type C to Type C Thunderbolt ของยี่ห้อ Ugreen นะคะ แต่ว่าเราจะใช้สาย Type C to Type C ทั่วๆไปไม่ได้นะคะ ต้องใช้เป็นสาย Thunderbolt แบบนี้ค่ะ สายอันนี้ปอยเคยรีวิวแล้วนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ประมาณ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดสายเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาลองเชื่อมต่อกันเลยนะคะ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่เอาสายฝั่งหนึ่งเสียบเข้ากับ iPhone นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเสียบเข้ากับตัวจอมอนิเตอร์ค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้จอก็ติดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการ mirror จอ iPhone ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราต้องการจะดู Netflix เราก็แค่เปิดแอป Netflix ขึ้นมา แล้วก็กดเล่นได้เลยนะคะ เสียงก็จะออกจากที่จอเลยค่ะ เดี๋ยวปอยจะปิดเสียงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะฟังเสียงออกจากจอก็ได้ หรือเราจะเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธแบบ AirPods อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ การเชื่อมต่อก็ง่ายเลยนะคะ ภาพก็ชัดเจนดีด้วยค่ะ สามารถดู Netflix ได้เพลินๆเลยนะคะ นี้ต่อมาลองเปิด YouTube ดูบ้างค่ะ มาเปิดดูที่ด้านในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ดู YouTube ก็ชัดเจนดีเลยนะคะ สำหรับจอตัวนี้จะไม่มีแบตในตัวนะคะ จะใช้ไฟจากตัว iPhone เลยค่ะ แต่ถ้าเรากลัวว่า iPhone จะแบตหมดเนี่ย เราก็สามารถเสียบสายจ่ายไฟเข้ากับตัวจออันนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ เสียบเป็นสายจ่ายไฟ Type C แบบนี้เข้าไปที่ตัวจอได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการชาร์จ iPhone ไปด้วยในตัวนะคะ สำหรับการใช้งานเบื้องต้นก็ง่ายๆเท่านี้เองค่ะ เผื่อใครที่อยากจะดู Netflix หรือว่า YouTube ผ่านจอใหญ่แบบนี้นะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ